สวัสดีครับพบพบกับผมนะครับเซลเอนะครับ วันนี้ผมมาส่งมอบรถนะครับ ให้กับคุณพรสุดาลามนานะครับ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าตัวกันดีกว่าว่า อ่าเจอกันได้ยังไงนะครับ วันนี้รับรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าเขาเจอผมได้ยังไง อ่ารบกวนนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม แนะนำตัว
สวัสดีค่ะชื่อออมค่ะชื่อเล่น
อ่า อ่า ชื่อเล่นคือคุณอ้อมนะครับชื่อจริงชื่อคุณพรสุดาออกรถเนี่ยครับเป็นรุ่น Cab S นะครับ Cab หนึ่งจุดเก้า S นะครับ เจอผมทางไหนครับ
ทางเพจค่ะ
อ่า เจอทั้งเพจนะครับ ทักมาเนาะ มาคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็นัดเจอกันที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็เนี่ยถูกใจก็คือจองรุ่นนี้เลยนะครับ Cab S ลูกค้าเอาไปใช้งาน แล้วก็พร้อมกับแต่งด้วย ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ แม็กยางอะไรพวกนี้โหลดจัดตรงเลยเนี่ย ตามที่ลูกค้า request มาเลยนะครับ ก็สัญญาผ่านง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะแป๊บเดียวไม่ถึงอาทิตย์
อ่า ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็คือรับรถแล้วนะครับ รับรถไวมากลูกค้าบอกโอเค แล้วเดี๋ยวฝากลูกค้าที่สนใจจะออกรถ ISUZU เลยนะครับ ว่าออกกับผมได้ที่นี่นะครับ ผมเซลเอนะครับ ประจำอยู่ที่ ISUZU โรจนะนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งมอบก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ